สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเกร็ดสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาคส่งนะครับของ HAMHEART FB-146 นะครับอันนี้เป็นเครื่องวิทยุสมัครเล่นนะ ตัวเนี้ย ในเบื้องต้นเนี่ยมีช่างท่านอื่นนะครับ โซโล่มาเรียบร้อยแล้วนะจากร่องรอยหลักฐานหลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูนะอันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยนี่ นะครับไอตัวเนี้ย ที่มันจะต้องอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้มัน เอี้ยวมาหมดแล้วนะครับภาษาที่จันทร์เขาเรียกมันเอี้ยวนะ เวลาพลาสติกมันย่นอย่างเงี้ยนะครับมันโดนความร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แสดงว่าไปประลองฝีมือมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแต่ก็คงไม่สำเร็จนะมันถึงมาถึงนี่ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซ้อนภาพให้ดูนะ ไม่มีอยู่ในเครื่องเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้หล่นอยู่ในนี้ด้วยนะ ก็คือไม่รู้ ไป โดนอะไรท่าไหนนะฉีกกระชากจนปิ้นหลุดไปนะครับเหลือแค่3ขานี้ นะครับเหลือแค่3ขานี้แค่นั้นอีก5ขาที่เหลือปิ้นขาดไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต่อนะครับ ต้องต่อใหม่หมดนะแล้วโอ้โหต่อยากมากเลยตาลายนะครับ นะกว่าจะสำเร็จเนี่ยต่อให้ครบทุกอันเนี่ย ก็ มีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ผมต่อไม่ครบแล้วก็ยังทำให้ออกอาการอยู่เหมือนเดิมด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะอธิบายที่หลังนะ เพราะว่าบางทีตามันลายเรามองไม่เห็นว่าจุดเนี้ยมันต้องต่อเชื่อมต่อกันด้วยนะครับ นะโดยเบื้องต้นเนี่ย พอต่อทุกอย่างกลับคืนเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ก็ยังมีอาการเสียอยู่ดีนะครับ นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ให้ฟังไปเรื่อยๆตามสเต็ปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าอาการเสียเนี่ยที่เป็นต้นเหตุตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะผมเดา ว่ามันจะมีอาการเนี้ย หลบอยู่ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละเพียงแต่ว่าเขาหาไม่เจอแล้วก็ไป นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ มาทำอันนี้หลุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ยากนะครับสำหรับผมก็คืออาการแก้ไอ้ที่เขาทำพังมา คือไอ้ที่ซ่อม แล้วทำหลุดทำอะไรมาปิ้นหลุดอะไรพวกนี้แหละมันยากตรงนี้นะครับส่วนไออาการที่ เสียตั้งแต่แรกเนี่ยที่เป็นอาการเสียของวอตั้งแต่แรกที่ไม่ใช่เป็นลักษณะของคนทำพังมาเนี่ย ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้ยาก2เท่าไปนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละประเด็นกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมจะมาพูด พื้นฐานเกี่ยวกับภาคส่งของรุ่นนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องไฟเลี้ยงภาคส่งนะครับนะไฟ control นะ มันก็จะมาเกี่ยวเนื่องกันกับ จุดนี้นะครับ จำไว้นะจุดนี้นะครับกับจุดนี้นะ ซึ่งมันจะวิ่งมานี่แล้วก็มาเข้าที่ control ของได นะครับส่วนจุดนี้ กับจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดจ้ำเดียวกันอ้อมไปด้านหน้าเดี๋ยวจะบอกตรงไหนนะครับ แล้วก็เป็น control ของ PA ด้วยนะครับควบคู่กันไป นะทีเนี้ย พอไอตัวเนี่ยมันหลุดออกไปเนี่ยผมก็ต้องต่อคืนก่อนแล้วอย่างที่เห็นนะต่อมันไม่ได้ง่ายๆนะครับ นะเสร็จแล้วพอต่อครบทุกอย่างแล้วเนี่ยที่ผมคิดว่าครบทุกอย่างแล้วเนี่ย ไฟ control มันก็ยังไม่ไปนะครับ เพราะว่าผม ต่อไม่ครบนะครับซึ่งก็คือจุดนี้นะ นี่ขานี้นะครับ ขาตัวนี้กับ เนี่ยที่เป็นตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทรานซิสเตอร์หรือเปล่านะยังไม่ได้เจาะลึกนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะคือขาเนี่ยของทรานซิสเตอร์กับขาเนี่ยของ IC เนี่ยขาที่1เนี่ยมันต้องติดกันนะครับ นะถ้ามองภาพจาก เดี๋ยวผมจะซ้อนภาพไปดูนะถ้ามองจากในภาพตัวอย่างนี้ให้ดีขามันถึงกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยก็ต้องเชื่อมหากันด้วยนะครับ ก็จบปัญหาจากที่คนทำพังมานะครับปึ๊บทีนี้ จุดเนี้ย นี่ ตรงนี้นะมันมีอะไรบังอยู่ก็ต้องขออภัยนะครับมีสายไฟบังอยู่จุดเนี้ยสังเกตว่าจะมีตัวที่ ทะลุไปด้านหลังนะครับเป็นจุดเดียวกันกับที่ผมบอกเมื่อกี้นะ จุดนี้จะต้องมีไฟประมาณเกือบ5 โวลต์นะครับ นะ3 4 5 โวลต์อะไรประมาณนี้มันแล้วแต่บอร์ดด้วยนะ ตัวเนี้ยเวลากดส่งเนี่ยเวลาเรากดคีย์ส่งเนี่ยจะต้องมีไฟออกมาที่จุดนี้นะครับนะก็ตีไปกลมๆว่า5โวลต์ก็ได้นะครับมา4โวลต์5โวลต์ราวๆนี้นะ มันจะต้องมาที่2จุดที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเป็นทาง วงจรเดียวกันนะครับ มาที่จุดนี้ กับจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือมาคุมได จุดนี้ก็คือสุดท้ายแล้วก็มาคุม PA นะครับ นะ ไฟเนี่ยมันจะมาเท่ากันก่อน ในเบื้องต้นเนี่ยกับจุดนี้ นะครับ มันจะมาเท่ากันก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาผ่านตัว R ผ่านนู่นนี่นั่นจนมาเหลือประมาณโวลต์กว่าๆในภายหลังนะครับ ตัวไดก็ด้วยนะ อ่ะ พอตอนเนี้ยผมแก้ประเด็นที่คนเน่ยเป็นคนทำพังเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูสิ่งที่วอลมันพังตั้งแต่แรกนะครับ เวลาที่ผมเช็คนะ ผมก็เจอว่าตัว นี้ นะครับแรงดันที่ขา Input เวลากดคีย์เนี่ย ของตัว PA กับตัวไดเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ไดเนี่ยมาน้อยกว่ามาไม่ถึงโวลต์นะประมาณ 0.6 0.7 มันจะอยู่แค่เนี้ย แล้วเวลาเช็คสัญญาณนะครับเช็คความถี่นะ ความถี่ที่เข้ามาถึงขาไดเนี่ยมาแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าไอ้ภาคความถี่เนี่ยมันจะตืดๆมาถึงขาไดละแต่ไดไม่ยอมขยายนะครับฝั่งขาเอาของไดไม่ขยายเพราะฉะนั้น ไดไม่ขยายมันก็ไม่ไปถึง PA นะครับ PA ก็ไม่ยอมทำงานนะ เท่าที่ผมสังเกตนะระบบของรุ่นนี้นะ HAMHEART FB-146 เนี่ยถ้า ไฟมาแล้วก็จริงนะแต่ถ้าสัญญาณ ไม่ขยายออกไปจากไดมาถึงเขาเนี่ยเขาก็ไม่ทำงานนะ PA นะครับเงื่อนไขเป็นแบบนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ บอร์ดหน้าตาเดียวกันอาจจะทำงานไม่เหมือนกันก็ได้นะครับนะผมก็ ดูเป็นตัวตัวไปนะครับตัวนี้พอดีทำมันเยอะนะครับก็เลยพอเข้าใจนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ เวลาที่ ไฟมันมาไม่ครบเนี่ยเราก็ต้องดูว่าทำไมมาไม่ครบนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย ต่ออะไรทุกอย่างกลับคืนที่แล้วนะครับนะขาเขืออะไรต่อถูกแล้วไฟมาถึงจุดนี้ นี่นะ ไฟมาถึงตรงจุดเนี้ย คือมันก็มาปกติมาเต็มปกตินะครับ แต่พอข้ามตัวต้านทานตัวเนี้ยแล้วมาวัดที่จุดนี้นะครับเอามิเตอร์มาวัดที่จุดนี้ปุ๊บแรงดันตกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาผมก็ต้องหานะว่ามันตกไปไหนนะครับแรงดันตกอะคือหมายความว่ามันควรจะตกมาเหลือแค่ประมาณ1โวลต์นะครับหรือว่า1โวลต์หน่อยๆ ไม่ใช่ว่าเหลือ0จุดอะไรพวกนี้นะครับ 0.5 0.6 โวลต์เนี่ยต่ำเกินไปนะครับ ก็เลยมาหาว่าอะไรมันเสียนะครับผมก็ ปลดทีละตัวก่อนนะครับ เริ่มแรกอะเอาปากคีบอะผมเอาปากคีบมาคีบตรงก่อน นะครับที่สองข้างนี้แล้ว ระบบภาคส่งมันก็เปิดทำงานนะครับ ก็แสดงว่า คือไอตัวเนี้ยจะไปเปลี่ยนค่ามันให้เป็น0โอห์มเนี่ยไม่ได้นะมันจะมีความแมทพอดีอะไรของเขาอยู่นะครับเพียงแต่ว่าลองดูเฉยๆว่าถ้ารัดตรงเนี่ยแล้วปล่อยแรงดันไปเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมแล้วมันมีนะครับ เพราะนั้นผมก็ต้องมาหาว่าไอ้หลังจากตัวนี้ไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีอะไรเสียนะครับ ผมก็ลองถอด C ตัวนี้ออกก่อนนะครับเผื่อว่า C เนี่ยมันโหลดสัญญาณลง ground หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ แรงดันก็ยังตกเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่โหลดสัญญาณลง ground โหลดแรงดันไฟลง ground หรือเปล่านะครับขออภัยนะ โอเคก็ไม่ใช่ก็ใส่คืนนะครับตัวไหนไม่ใช่ก็ต้องใส่คืนนะค่อยๆใส่คืนไป เสร็จแล้วก็มาเจอตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมันก็ทำหน้าที่ในการ เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวต้านทานที่ drop แรงดันลงนะครับลง ground นะให้มันมีค่าแรงดันที่เขาออกแบบไว้นะครับให้มันพอดีกับที่เขาต้องการนะครับกับที่ตัวไดต้องการ ตัวเนี้ยผมทำฟิวหายไปแล้วก็เลยไม่ได้วัดนะว่ามันเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคิดว่าตัวต้านทานตัวเนี้ยมันน่าจะมีค่าความต้านทานที่น้อยลงนะครับทำให้ไฟเนี่ย มันโหลดลงมากจนเกินไปนะครับจนไดไม่ทำงานนะเพราะว่าพอปลดตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ย PA ทำงานทุกอย่างทำงานแบบกินกระแส over เลยนะครับ นะกินกระแสเกือบ2แอมป์เลยนะครับเวลาที่กดคีย์เปล่าๆไปเนี่ยแสดงว่า ไฟมันแรงเกินไปนะครับ input ของไดเนี่ยมันเข้ามากเกินไป นะก็แปลว่าตัวเนี้ยเสียนะครับ เสีย ถ้าสมมุติว่าเราปลดออกไปเลยถามว่าแรงไหมดีไหม แรงครับแรงแน่นอนนะเพราะว่าเขา drop ตัวนี้ drop R ตัวนี้ลงเนี่ยเพื่อ ทำให้แรงดันเรามันต่ำลงให้ได้ค่าที่ต้องการนะครับตอนนั้นถ้าเราไปปลดออกเนี่ยแรงดันที่ควรจะ drop ลงเนี่ยมันก็ไม่ drop ลงเลยนะครับก็มาเต็มนะก็ทำให้การ จ่ายไฟของภาคส่งเนี่ยมันมากเกินไปนะครับทำให้มีเกิดการขยายมากเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้พังเร็วนะก็อาจจะแรงในระยะเวลาสั้นๆแต่อาจจะทำให้พังอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหามาใส่นะครับโดยการดูบอร์ดตัวใกล้เคียงนะครับค่าเดิมเนี่ยมาใส่นะครับ หรือ สำหรับในวันนี้เนี่ยผมไปดูจากตำแหน่งเดิมของบอร์ดซากอื่นๆเอามาใส่นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 37K นะ ถ้าใครใช้ FB146 เนี่ยแล้ว มาเจอแนวประมาณเนี้ย ก็ถ้าขี้เกียจวัดเนี่ยก็ลองเอา 37K มาใส่ดูก็ได้นะครับ นะประมาณนี้นะครับหรือว่าค่าใกล้เคียงนะครับนะผมคิดว่าจะ 20K 30K 35K อะไรเงี้ยไม่น่าจะเป็นปัญหามากนะครับน่าจะใช้งานได้ นะ ก็ส่งออกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวประกอบให้เพื่อนๆดูกันหน่อยว่าไอเนี่ยทำพลุงพลังนะครับ นะสิ่งที่ผมอธิบายมาเนี่ยมันออกจริงไหมนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะแต่ว่าตอนที่เช็ควัดวัตต์ลอยๆเข้าเครื่องสวิตเนี่ยมันออกประมาณเกือบ1วัตต์แล้วนะครับ นะโดยส่วนมากอ่ะถ้าเช็คลอยๆแล้วได้เกือบ1วัตต์เนี่ยก็มักจะปกติแล้วทุกครั้งไปนะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เช็ควัตต์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคครับผมก็ประกอบนิดหน่อยก่อนนะครับ ยังใส่อะไรให้เขาไม่ครบเลย นะ ก็ดูวัตต์ก่อนนะครับเมื่อกี้ผมก็ลองกดดูเองเล่นๆแล้วก็ออกแล้วนะครับประมาณ6วัตต์นะ เนี่ยขนาด มีไอตัว drop แรงดันลงตัวนั้นอ่ะยังออกประมาณ6วัตต์เลยครับถ้าเราไปเอาออกเลยเนี่ยน่าจะออกเวอร์กว่านี้นะครับแล้วก็แป๊บเดียว PA ไหม้เลยนะครับ อ่ะ กดนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมออก 6.2 วัตต์เรียบร้อยนะครับที่แรงดันประมาณ 7.8 โวลต์เท่านั้นนะครับ ไหนลองเพิ่มสิ ถ้าเป็นประมาณสักแบตเต็มเนี่ย 8.3 8.4 เนี่ยมันจะขึ้นไหม โอ้ขึ้นไปอีกนะครับ 7.2 วัตต์เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ PA ตัวใหม่ด้วยแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาคส่งนะครับของ Fujitel FB-146 นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกรณีที่ผมยังไม่เคยลงให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะครับแม้กระทั่งเอา IC ตัวที่หลุดออกไปมาใส่อย่างเงี้ยผมก็แทบไม่เคยทำเหมือนกันนะเพราะว่าปกติแล้วคง ไม่ค่อยมีใครก็ทำกันเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะมันทำยากเหลือเกินเนี่ย อันนี้ผมทำตั้งแต่9 โมงนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วเที่ยง 15แล้วนะครับเพิ่งจะสำเร็จนะครับ อ่ะก็เลย ดูแล้วน่าสนใจนะครับน่าสนใจว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยก็เลยเอามาฝากกันภายในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ